คุณผู้ชมครับน่าสนใจกับแผนของพญาแร้งจับตาดูให้ดีนะครับเพราะเขากลับมาเข้าหาสองฝั่งที่กำลังมีความขัดแย้งคือยักษ์กานินและยักษ์กาขาวนินยังวิเคราะห์เหมือนเดิมนะครับว่าพญาแร้งไม่ได้กลับมาดีเพราะเขายังดูอาฆาตแค้น ไม่จำไม่เข็ดกับสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นและดินเชื่อว่านี่แหละจะนำไปสู่จุดจบของเขาไม่ได้กลับมาอีกแล้วครับเขาคงจะไม่โชคดีเหมือนครั้งก่อนที่อย่างที่มีการขับเสภามีการบอกไว้นะครับว่าเดชะบุญหนุนช่วยให้เขาเนี่ยได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับขณะเดียวกันนางยักษ์กานินอันนี้น่าจะโชคดีครับพญาแร้งน่าจะช่วยต่อมือที่ขาดไปให้กลับคืนมาหรือไม่ดินชอบนะที่ค่ายสามเศียรเนี่ยเขาก็เปิดประเด็นคือมีการนำเสนอในละครแหละสุดท้ายก็เกิดการถกเถียงพูดคุยกันดูละครไปด้วยกันแล้วท้ายที่สุดมีการเฉลยในทุกประเด็นให้สิ้นข้อสงสัยด้วยสวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงละครพื้นบ้านละครจากจากวงวงกับดินที่ YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon นี่เป็นการวิเคราะห์เจาะลึกละครและดินชวนติดตามเจ้าหญิงพิกุลทองทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์ แปดโมงถึงเก้าโมงทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ไปด้วยกันนะครับพญาแร้งสุบรรณสุดท้ายก็มีการเฉลยนะว่าเอาแหละในตอนนั้นเขาก็อาการสาหัสแหละถูกพระขันของพระรพิชัยมงกุฎแทงไปก็ก็หลายหลายครั้งซึ่ง กำลังจะตายครับ แต่ว่าขออโหสิหน่อยพระธิดาพิกุลทองก็ก็กล่าวให้นะครับ ร่างเขาดูเหมือนจะสลายไปแต่ท้ายที่สุดเนี่ยเขาก็ฟื้นกลับคืนมา มันก็ด้วยเดชะบุญหนุนนำนะครับมนตรานะครับด้วยการบำเพ็ญเพียรที่เขาก็สะสมมานับพันพันปีก็ทำให้เขาฟื้นฟื้นมาก็มาแบบ รวบรวมพลังใหม่ นะครับจนมันแข็งแกร่งขึ้นแข็งแกร่งชนิดที่ว่าร่างเดิมที่เป็นร่างพญาแร้งหัวโล้นน่ะ หายไป นะครับหายไปไม่ไม่มีอีกแล้วนะถ้าถ้ายึดตามที่เสภามีการกล่าวไว้นะ ก็จะเป็นร่างหนุ่มรูปงามแบบที่เราเห็นนี่แหละซึ่งถ้าย้อนกลับไปดูก่อนหน้านี้เฮ้ยมันก็จริงนะเพราะก่อนหน้านี้พญาแร้งเนี่ยเคยถูกพระรพิชัยมงกุฎเนี่ยเอาพระขันขว้างใส่โดนทั้งหลัง อาการตอนนั้นสาหัสเหมือนกันไปรักษาตัวอยู่ที่เทือกเขานินทการนั่นแหละ ปรากฏว่า พญาแร้งพยายามที่จะกลับมาสู่ร่างของชายหนุ่ม ก็มีแร้งผู้เฒ่าแร้งอื่นๆก็พยายามบอกว่าอย่าให้กลับไปที่ร่างหัวหัวโล้นหรือว่าร่างเดิมแต่พญาแร้งบอกว่าร่างชายหนุ่มรูปงามนี่แหละเป็นร่างที่แสดงถึงพลังอำนาจที่ที่มากที่สุดด้วย ก็ไม่แปลกที่นะวันนี้เขาจะอยู่กับร่างนี้นะครับคุณผู้ชมอ่ะก็สิ้นข้อสงสัยว่าทำไมพญาแร้งถึงกลับมาก็ก็สมเหตุสมผลนะดินว่าจากที่ในละครเล่าแล้วภาพที่มีการนำเสนอมาก่อนหน้านี้สิ้นข้อสงสัยจบแต่เอาล่ะการกลับมาครั้งนี้บางคนก็บอกว่ามาดีแหละมาช่วยพระธิดามาร้ายแหละไม่น่าจะมาดีหรอกซึ่งนินก็มองไปแบบนั้นนะว่าไม่น่าจะมาดี เพราะเพราะเพราะว่าถ้าเกิดมาดีอ่ะเขาไม่จำเป็นที่จะต้องไปหากาขาวทีนึงหากานินทีนึงหรือ ต้องสร้างสถานการณ์แล้วก็ไป เข้าหา องค์สั่งสินชัยครับคือเขาสามารถที่จะมาเปิดโปงหรือช่วยได้เลยในเมื่อรู้ทุกเรื่องนี่แต่วันนี้ เขามาหากานินบอกว่าอยากจะแบบ feel แบบได้แบบแขนซ้ายแขนขวามือขวามือซ้ายลูกน้องเอาว่าง่ายลูกน้องสมุนบริวารซึ่งก็หาไม่ได้แล้วไอ้ที่อยู่จะไปตามหาจากไหนก็ก็ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าหรืออาจจะกลับมาก็ได้แต่เอาล่ะเขาอยากได้กานินอยากได้กานินกานินบอกว่าจะให้เป็นเป็นมือเป็นไม้แล้วเนี่ยมือข้าล่ะ ซึ่งถ้ามองดูดูจากการมองของพญาแร้งดินมองว่ามีความเป็นไปได้สูงมากๆเหมือนกันที่กานินจะได้มือกลับคืนมาครับมือที่ขาดไปอ่ะ เพราะถ้าเกิดกานินได้มือกลับมาถามว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น พญาแร้งจะได้ใจจากกานินกานินจะพร้อมที่จะทำงานให้อย่างเต็มที่เลยนะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แบบ เขาเจ็บอะ แต่ถ้าได้กลับคืนมาดินว่าดินว่ากานินเนี่ยพร้อมแบบเดินหน้าเต็มกำลังเลย ผลประโยชน์ก็ตกไปอยู่กับพญาแร้งพญาแร้งซึ่ง โหขนาดเขาเขายังฟื้นมาได้เลยอะด้วยการแบบบำเพ็ญเพียรมาพลังเขาดินว่ามากพอที่จะทำให้มือของกานินได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับและสุดท้ายถามว่ามันก็ยังสามารถกันกาขาวได้ถ้าเกิดผิดแผน พญาแร้งเข้าไปสู่กาขาวอีกบอกว่าไปสั่งเลยนะว่าให้ไปตามหาชะนีมาโดยเร็วด่วนที่สุดอยากได้ชะนี ถ้าเขาคิดที่จะ แก้แค้นพระธิดาพิกุลทองอยากจะได้กลับมาจริง หรือว่าจะอะไรด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ดินเชื่อว่าไม่ดีครับ สุดท้ายแล้วเขาก็จะได้ชะนีมาโดยที่เขาอาจจะไม่ได้ต้องลงมืออะไรด้วยซ้ำไป ส่วนกาขาว ชีวิตของกาขาวผูกไว้กับชะนีพระธิดาพิกุลทองเขารู้ไหมดินว่าเขารู้เพราะเขาเขารู้ทุกเรื่องจะฆ่ากาขาวที่หลังก็ไม่เสียหายเอาล่ะทั้งหมดทั้งมวลนะครับผลประโยชน์ก็ตกมาอยู่กับพญาแร้งล่ะครับคุณผู้ชม แต่คุณผู้ชมครับถ้าวิเคราะห์ถึงจุดจบของพญาแร้งนะครับที่จริงวันนี้พญาแร้งก็บอกแล้วว่า เขาเนี่ยไม่ตายง่ายๆหรอกบำเพ็ญเพียรมานับพันๆปีไม่ตายง่ายๆแต่ถ้าจะวิเคราะห์ลองดู ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ตายเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ย ก็ตายมาหลายปีด้วยศาสตราวุธที่ทรงอานุภาพอย่างพระขรรค์ของพระโอรสพิชัยมงกุฎก็จริงเขาเคยถูกถูกขว้างพระขรรค์ใส่ด้านหลังอาการสาหัส แล้วรอบนี้ถูกแทงไปก็สาหัสแบบยิ่งกว่าหนักๆเลยแล้วเขาก็บอกว่าเออเนี่ยเขาเขาตายมาหลายปีแต่เอาละเขาเขาฟื้นมามันด้วยแบบการบำเพ็ญเพียรด้วยบุญที่เขาสะสมมาครับเขาไม่ได้ซ่อนหัวใจไว้ที่ไหนเขาก็ยังหัวใจเขาก็ยังอยู่ที่เดิมนี่แหละเพียงแต่ว่าตายยากแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ตายซึ่งครั้งนี้อย่างที่บอกว่าจุดจบของพญาแร้งคืออะไรก็โดนพระขรรค์ของพระโอรสพิชัยมงกุฎอีกสักทีหนึ่งสิโดนแบบจัดเต็มไปเลยคราวนี้ การบำเพ็ญเพียรหรือว่าบุญกุศลอะไรคงไม่ส่งไม่ช่วยเขาแล้ว เพราะ เขาเอ่ยปากอโหสิกรรมให้พระธิดาพิกุลทอง เมื่อมันไม่เป็นอย่างที่พูด นะครับการทำความดีของเขาหรือว่าบุญกุศลที่ผ่านมามันคงไม่ช่วยเขาอีกต่อไปกับการทำชั่วในครั้งนี้ชั่วซ้ำชั่วซากอย่างที่เขาเคยทำมาก่อนก็คือการผิดจารีตประเพณี กิน มนุษย์นะครับไปทำร้ายมนุษย์ที่ยังมีชีวิตอยู่ยังไม่ได้ตายไป มันเลวร้ายมากๆเหลือเกินครับคุณผู้ชมและครั้งนี้ดินเชื่อว่าจุดจบของเขาจะมาเยือนแต่ถ้าพญาแร้งกลับมาแล้วมาดีนะไอแผนการที่เขาทำทั้งหมดอ่ะมันจะกลายเป็นว่า พีคในพีคในพีคพีคสุดๆฉะนั้นอย่าพลาดครับกับเจ้าหญิงพิกุลทองทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์เวลา แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกาทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า และคุณผู้ชมสามารถดูย้อนหลังทุกตอนได้ทุกวันพุธและวันพฤหัสบดีสำหรับตอนใหม่นะครับและดูย้อนหลังทุกตอนได้หมดเลยไปดูแบบเก็บรายละเอียดได้ดินก็ชอบเข้าไปนั่งดูนะครับที่ YouTube ช่องสามเสียงนั่นแหละและถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบการวิเคราะห์เจาะลึกละครนะครับดินชวนติดตามที่ YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันเสมอนะครับดินไปแล้วเดี๋ยวเราพบกันในคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ